ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz W124 คันนี้เป็นปี 1989 ครับ เป็นเครื่อง 1J วิ่งไกลสบาย เกียร์อัตโนมัติ ติดแก๊สหัวฉีด LPG มานะครับ เครื่องนิ่มขับแน่น แอร์เย็นสบาย ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอน รถอยู่ลำลูกกาปทุมธานี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว